คืนนั้นเป็นคืนวันฮาโลวีนพอดี ดวงจันทร์เต็มดวงลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้า สาดแสงสีเงินเยือกเย็นลอดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ของห้องโถงลงมากระทบที่ The Sable Mirror พอดิบพอดี ทีมงานตัดสินใจที่จะทดลองพิสูจน์ทฤษฎีของลุค พวกเขาวางเทียนสามเล่มไว้หน้ากระจก และมายาก็เป็นอาสาสมัคร เธอถอดสร้อยล็อกเก็ตของเธอออกมาวางไว้บนพื้นหน้ากระจก แสงเทียนสะท้อนในแผ่นกระจก สร้างภาพลวงตาที่น่าหวาดหวั่น ทุกคนกลั้นหายใจ ขณะที่มายาเริ่มเอ่ยชื่อนั้นออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือ บลัดดี้ แมรี่ ความเงียบเข้าปกคลุม บลัดดี้ แมรี่ หมอกบางๆ เริ่มก่อตัวขึ้นจากภายในกระจก บลัดดี้ แมรี่ ทันทีที่สิ้นเสียงเรียกครั้งที่สาม เทียนทั้งสามเล่มก็ดับพรึบลงพร้อมกัน และในความมืดนั้น เงาของผู้หญิงคนเดิมก็ปรากฏขึ้นในกระจกอย่างเต็มตัว ครั้งนี้เธอไม่ได้เลือนรางอีกต่อไป เธอยืนอยู่ที่นั่น ในชุดวิกตอเรียนสีเข้ม ดวงตาของเธอกลวงโบและมืดมิดราวกับรัตติกาล และช้าๆ เธอก็หันหน้ามาสบตากับทุกคนที่ยืนอยู่นอกกระจก การจ้องมองที่ไร้ชีวิตแต่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น